สวัสดีค่ะ เตือนสองราศีราหูอมจันทร์รอบนี้ ดวงแรงต้องระวัง หมอช้างแนะวิธีแก้ไข กลางเดือนกันยายนจะมีปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ซึ่งอาจจะส่งผลต่อเรื่องของความเชื่อในเรื่องดวงชะตาราศีหมอช้างทศพรได้โพสต์ถึงเรื่องราหูอมจันทร์ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนนี้ว่าสองราศีดวงแรงจะต้องระวังก็คือราศีมีนผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน และราศีกันผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม โดยทั้งสองราศีเป็นช่วงดวงแรง พบเจอปัญหาความวุ่นวายสารพัด ต้องระวังพิเศษเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุ ควรหาโอกาสไหว้พระ ทำบุญกับโรงพยาบาล มูลนิธิต่างๆ รวมถึงการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง บริจาคค่าไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ด้วยเลขกำลังของพระราหูคือ แปด และ สิบสอง หมอช้างยังได้แนะนำให้สวดบทคาถาสุริยะพัดพา และคาถาจันทร์พัดพา จันทพัดพา ทั้งสองวันที่ราหูอมจันทร์อีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ